คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอรือเสาะ พชอ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลสถานการณ์และการดูแลป้องกันครรภ์ในวัยรุ่นใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายนิติพงษ์ ทาหา นายอำเภอรือเสาะได้มอบหมายให้นายหฤษฏ์ มหามะปลัดอำเภอหัวหน้างานบริหารงานปกครองเป็นประธานในการประชุม กล่าววัตถุประสงค์ของการประชุมและรายละเอียดสถานการณ์ดำเนินงานโดย ดร.ซอฟียะห์ นิมะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการด้วยสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สนสมอ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ดำเนินโครงการการพัฒนาศักยภาพและหนุนเสริมการทำงานของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นใน สามสิบสาม อำเภอจังหวัดชายแดนใต้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและหนุนเสริม พชอ พร้อมทั้งขับเคลื่อนและผลักดันประเด็นการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นให้เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายในระดับจังหวัดและกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ต่อไป คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ ได้เสนอข้อประเด็นการป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส หนึ่ง พัฒนาระบบการศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้รู้รู้ด้านเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตที่มีคุณภาพและมีระบบการดูแลช่วยยอเหลือที่เหมาะสม สอง ส่งเสริมบทบาทครอบครัวชุมชนและสถานประกอบกิจการในการเลี้ยงดูสร้างสัมพันธภาพและการสื่อสารด้านสุขภาวะทางเพศของวัยรุ่น สาม พัฒนาระบบบริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ที่มีคุณภาพและเป็นมิตร สี่ พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือการคุ้มครองสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์และการจัดสวัสดิการสังคมในกลุ่มวัยรุ่น ห้า ส่งเสริมการบูรณาการการจัดการฐานข้อมูลงานวิจัยและการจัดการความรู้ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ ร่วมกันวางแผนและผลักดันให้วัยรุ่นอำเภอรือเสาะมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ติดตามข่าวเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้